องค์ความรู้หรือผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานส่งเสริม และพัฒนาคุณธรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 10 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 10 มีเจตนารมณ์ในการมุ่งมั่น และขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมโดยตระหนักและยึดมั่นหลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการคือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูมาเป็นแนวทางในการดำเนินการ ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ 1 สร้างสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่และปลอดภัยทางเดินไม่รกพกป้ายบอกทางมีพื้นที่ว่างให้บริการประชาชนปรับปรุงให้มีพื้นที่ในการทำงานไม่แออัด ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ 2 มีวินัยในตนเองกิจกรรมที่ 1 ตรงต่อเวลาสร้างวินัยในตนเองไม่มาทำงานสาย กิจกรรมที่ 2 พลัง 5 สจัดกิจกรรม Big Cleaning ดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ 3 ใช้วัสดุสำนักงาน และทรัพยากรทางราชการอย่างประหยัด และคุ้มค่ากิจกรรมประหยัดกระดาษลดงบประมาณใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษ ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ 4 ประหยัดพลังงาน เพื่อลดการใช้จ่ายงบประมาณกิจกรรมที่ 1 ลดงบประมาณค่าน้ำมันเชื้อเพลิงให้บุคลากรปฏิบัติตามมาตรการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง กิจกรรมที่ 2 Green Office มุมสีเขียวรณรงค์ให้บุคลากรใช้ถุงผ้าปิ่นโตแก้วน้ำพกพาแทนการใช้พลาสติก ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ 1 สร้างองค์กรสุจริตโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน กิจกรรมที่ 1 วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย วันที่ 9 ธันวาคม 2567 กิจกรรมที่ 2 เจตจำนงสุจริต กสร ร่วมประกาศเจตจำนงสุจริต และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต กิจกรรมที่ 3 กำชับนโยบายต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบดำเนินการตามนโยบายไม่รับของขวัญ และของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy และนโยบายต่อต้านการรับสินบน และผลประโยชน์ทับซ้อน ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ 2 ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือกิจกรรมที่ 1 กสรเติมพลังใจใส่บาตรทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเอง สร้างภูมิคุ้มกันทางใจ กิจกรรมที่ 2 ตักบาตรหรือถวายสังฆทานวันพระฟังพระธรรมเทศนาในโอกาสต่างๆเป็นการทำนุบำรุงศาสนาให้ยั่งยืน ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ 3 แบ่งปันน้ำใจ และช่วยเหลือสังคมกิจกรรมที่ 1 สุขที่ได้ให้แบ่งปันจากใจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยเข้าร่วมกิจกรรมสุขที่ได้ให้แบ่งปันจากใจกรมมอบสิ่งของบริจาคให้แก่มูลนิธิหลังตาน้อย จังหวัดนครปฐม กิจกรรมที่ 2 มอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติปี 2568 โดยรวบรวมส่งมอบของขวัญหรือของรางวัลให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัดกิจกรรมวันเด็กในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 กิจกรรมที่ 3 DPW Share for Recycle เชิญชวนบริจาคอลูมิเนียมเช่นห่วงกระป๋องเพื่อจัดทำขาเทียมโดยส่งมอบให้มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กิจกรรมที่ 4 ส่งต่อปฏิทินเก่ารวบรวมปฏิทินที่ไม่ใช้แล้วส่งมอบให้มูลนิธิ เพื่อนำไปผลิตเป็นสื่ออักษรเบรลให้กับผู้พิการทางสายตา กิจกรรมที่ 4 ส่งเสริมวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย กิจกรรมที่ 1 กสรใส่ผ้าไทย เปิดศักราชใหม่ 2568 แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 3 มกราคม 2568 กิจกรรมที่ 2 แต่งกายย้อนวันวันสงกรานต์สงกรานต์สุขใจ จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์สรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้อำนวยการและผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 กิจกรรมที่ 3 ไหว้งามตามแบบไทย ส่งเสริมวัฒนธรรมการไหว้แบบไทย ไปลามาไหว้สม่ำเสมอเป็นกิจวัตรประจำวัน